เห็นอะไรในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้นะคะ สิ่งที่วันนี้นะคะอ้อแวะมาพูดคุยกับเพื่อนๆก็คือ สิ่งที่อ้อพูดจากต่อจากคราวที่แล้วเลยนะคะ ในเรื่องของการที่วันนี้นะคะอ้อได้ก้าวเข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่ายแล้วก็ได้รู้จักกับธุรกิจเครือข่ายถูกไหมคะ สิ่งสำคัญตรงที่อ้อได้เห็นธุรกิจเครือข่ายเนี่ยค่ะ ความเชื่อมโยงเชื่อมโยงมันอยู่ตรงนี้ คืออ้อมองเห็น มองเห็นถึงสิ่งที่อ้อกำลังทำอยู่ว่า มันคืออนาคต หรือมันคือสิ่งที่จะสร้างโอกาสหรือสร้างประโยชน์ให้กับตัวอ้อเองในวันข้างหน้าได้ นั่นคือสิ่งที่อ้อมองเห็น เอาอย่างนี้ค่ะ เปรียบเทียบง่ายๆเลยกับการที่วันนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่ามีอยู่เรื่องมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ มี คนคนหนึ่งเนี่ย ได้เห็นตึกตึกหนึ่งกำลังสร้างอยู่นะคะ ก็เลย ทำการเดินเข้าไปสอบถามนะคะ บุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการสร้างตึกนั้นอยู่นะคะ
บุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการสร้างตึกนั้นมีอยู่สามประเภทนะคะ อันดับแรกคือคนที่เห็นเนี่ยได้เดินเข้าไปสัมภาษณ์นะคะ บุคคลกลุ่มแรกก็คือเป็น เป็นพนักงานเป็นทีมงานเป็นช่างก่อสร้างนะคะ ที่กำลังก่อสร้างอยู่เป็นกรรมกรอะไรพวกนี้นะคะ ก็เลยเดินเข้าไปถามว่า คุณคุณคุณกำลังทำอะไรอยู่ เรากรรมกรเหล่านี้นะคะ หรือพนักงานทีมงานเหล่านี้ที่ก็ตอบกลับมาว่าคุณไม่เห็นเหรอผมกำลังก่อสร้างตึกอยู่นี่ไงเนี่ยผมกำลังทำงานอยู่นะคะ คนกลุ่มแรกนะคะ ถามมาคนผู้สอบถามก็บอกอ๋อเหรออ่าคุณกำลังก่อสร้างตึกเหรอเสร็จแล้วนะคะเขาก็ไปถามบุคคลกลุ่มที่สองก็คือเหล่าวิศวกรนะคะ หรือผู้ที่ออกแบบหรือว่าพวกที่คอยคุมงานก่อสร้างนะคะ ถามว่าเออคุณกำลังทำอะไรอยู่เหรออ่าบุคคลกลุ่มนี้ก็จะตอบว่าผมกำลังคุมงานก่อสร้างนี่ไง ผมกำลังเนี่ยกำลังสร้างตึกที่มันกำลังที่จะเติบโตขึ้นไปวันข้างหน้านี่ไง ผู้ที่สอบถามก็เลยบอกว่าอ๋อคุณกำลังคุมงานก่อสร้างอยู่ใช่ไหมตึกนี้มันกำลังจะ สร้างให้เสร็จถูกไหมเสร็จแล้วเขาก็ไปถามคนคนที่สามนะคะคนที่สามก็คือเขามองเห็นว่าคนเนี้ยยืนดูอยู่เฉยๆยืนดูงานก่อสร้างนี้อยู่เฉยๆทำให้ บุคคลที่เข้าไปถามก็ถามว่าขอโทษนะครับคุณกำลังทำอะไรอยู่เหรอคนนี้เขาก็เลยตอบว่าผมกำลังยืนดูทรัพย์สินของผมเติบโตแล้วก็สำเร็จ ก็คือเขาเป็นเจ้าของตึกนั่นเองนะคะเป็นเจ้าของตึกเป็นเจ้าของพื้นที่เป็นเจ้าของที่ดินตรงนั้นในการที่มองดูทรัพย์สินของเขากำลังสร้างใกล้จะเสร็จแล้วโดยที่ตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนลงไม่ได้เป็นคน ลงมือไปสร้างเองโดยที่เขาไม่ได้เป็นคนออกแบบเองนั่นแหละค่ะก็คือสามคนสามรูปแบบเนี่ยมองเห็นแตกต่างกัน เห็นไหมคะตรงนี้คือจุดที่มองง่ายๆพูดง่ายๆเลยนะคะว่า ว่าทั้งสามบุคคลเนี่ยมองเห็นในสิ่งที่เขากำลังทำแตกต่างกันทั้งทั้งที่เป็นงานงานเดียวกันเห็นไหมคะ เหมือนกันค่ะกับธุรกิจเครือข่ายของเราเหมือนกันเนาะถึงได้บอกว่าเรามองเห็นอะไรยังไงในนี้ในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตรงนี้ เพราะว่าอย่างที่อ้อบอกนะคะว่าอ้อเห็นในสิ่งที่ที่มองว่านี่คือสิ่งที่จะเป็นทรัพย์สินได้ในวันข้างหน้า เป็นสิ่งที่อ้อสามารถสร้างได้แล้วก็สร้างโอกาสที่มันจะเปลี่ยนแปลงกับชีวิตตัวอ้อเอง หรือว่าสร้างให้ตัวอ้อเองเนี่ยพบกับสิ่งที่ ที่เราอาจจะคาดหวังไว้หรือวางเป้าหมายไว้ได้ในวันข้างหน้าเห็นไหมคะ นั่นคือสิ่งที่อ้อมองเห็น แล้วอ้อก็เลยกลับมาถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆเห็นอะไรในสิ่งที่เพื่อนๆทำอยู่ อีกอีกอันหนึ่งที่เปรียบเทียบให้เห็นได้ง่ายๆกับการที่ งานงานเดียวกันอย่างเช่นการเปิดร้านค้าเนี่ยค่ะ ร้านค้าเหมือนเหมือนกัน แต่คนที่มองเห็นแตกต่างกัน รายได้ก็แตกต่างกันไปด้วย บางร้านค้านะคะ มองว่าร้านที่เขาเปิดเนี่ยเป็นเพียงแค่ร้านขายของธรรมดาธรรมดาก็แค่เปิดร้านเพื่อขายของเฉยๆ แต่บางร้านมองว่านี่คือธุรกิจของเขา คือธุรกิจที่เขาจะทำให้เติบโตไปวันข้างหน้า บางร้านมองว่านี่คือทรัพย์สินของเขาที่เขาจะ สร้างไว้เพื่อเป็นอนาคตเป็นโอกาสในวันข้างหน้าที่เขาจะได้รายได้เป็นหลักล้านหลัก ร้อยร้อยล้านให้ชีวิตครอบครัวเขามีความสุข นี่แหละค่ะมุมมองของแต่ละมุมมองแตกต่างกัน ก็ทำให้คนที่เปิดร้านตรงนั้นมองอ่าสร้างความสำเร็จในแต่ละอย่างเนี่ยไม่เหมือนกัน เห็นไหมคะ การที่เรามองเห็นในสิ่งที่เราทำอ่ะเราเห็นอะไรยังไง มันจึงเกิดความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นได้ในสิ่งต่างๆเหล่านั้น เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะอ้อก็เลยมาถามเพื่อนๆว่าการมองเห็นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ วันนี้เพื่อนๆเห็นสิ่งที่เพื่อนๆทำอะไรยังไงบ้าง ในการทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเลย อย่างที่อ้อบอกนะคะว่าวันแรกที่อ้อก้าวเข้ามาในธุรกิจเครือข่าย อ้อไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำว่าธุรกิจเครือข่ายจริงๆมันคืออะไร แต่หลังจากที่ได้ก้าวเข้ามาแล้ว อ้อได้ศึกษาและเรียนรู้เห็นไหมคะ มันทำให้เราเห็นโอกาสได้เห็นสิ่งใหม่ๆ แล้วเราได้มองเห็นว่ามันคืออะไรสำหรับเรา อ้อมองว่านี่คือทรัพย์สินที่เราจะสร้างโอกาสไปในวันข้างหน้าได้ หลายๆคนที่บอกว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยที่อ้อเคยบอกว่าบางคนเนี่ยมองเข้ามาว่าเป็นแค่อาชีพเสริม บางคนมองเข้ามาว่าเป็นแค่การขายของ การขายของไม่ใช่ไม่ดีนะคะ การขายของทำให้ได้เงินด้วยซ้ำให้ได้เงินเร็ว แต่ทีนี้ในการที่เขาขายของเนี่ยเขาก็จะเข้ามาทำทำแค่ขายของไง เหมือนกันกับการที่เข้ามาแค่อยากได้เป็นอาชีพเสริม ก็ทำแค่เสริมๆไง แต่ถ้าเขามองหรือเรามองว่านี่คืออาชีพหรือนี่คือทรัพย์สินของเรา เราจะสร้างมันให้สำเร็จ เราจะสร้างทุกรูปแบบให้สำเร็จและประสบความสำเร็จให้ได้ และในวันนี้นะคะ รูปแบบของการทำธุรกิจเนี่ยมันมันมีหลากหลายมาก โดยเฉพาะยุคนี้เลยนะคะ การทำธุรกิจบนโลกออนไลน์อ่ะสิ่งสำคัญเลยเราต้องรู้ว่าต้องทำอะไรยังไงบ้าง และวันนี้นะคะในการทำธุรกิจเครือข่ายบนโลกออนไลน์ก็ต้องมีรูปแบบที่มันที่มันต้องทันสมัยแล้วก็ทำให้รวดเร็วกับผู้คนที่ต้องการความรวดเร็วซึ่งเป็นยุคนี้เลย ซึ่งถ้าทุกคนทำตามนะคะตอนนี้นะคะอย่างทีมของเราเนี่ยทีม Elite เอส ซี เนี่ยมีรูปแบบของเครื่องมือที่ใช้สำหรับการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์แบบครบครันเลย แล้วมาเข้ามาเรียนรู้แล้วก็มาใช้ระบบของเราเนี่ยถามว่ามีต้นแบบที่ประสบความสำเร็จให้เราเห็น มีต้นแบบที่สร้างโดยระบบเนี่ยสำเร็จให้เราเห็น ซึ่งสามารถทำได้เหมือนเหมือนกัน ไม่ได้แตกต่างอะไรไปนอกเหนือจากที่คนสำเร็จทำเลย ซึ่งมันวางรูปแบบไว้เรียบร้อยแล้ว เป็นการสร้างไว้เพื่อรองรับนะคะ การสร้างทรัพย์สินทรัพย์บนโลกออนไลน์โดยเฉพาะเลยนะคะ ถ้าคุณเห็นว่านี่คือสินทรัพย์ของคุณ คุณจะมองว่าจะทำยังไงให้สินทรัพย์ตรงนี้เติบโต และจะทำยังไงให้การสร้างสินทรัพย์ตรงนี้ที่มีระบบอะไรไว้รองรับเรียบร้อยแล้วเนี่ยทำให้เติบโต เนี่ยแหละค่ะ คือเป็นสิ่งหนึ่งที่วันนี้อ้อมองเห็นว่านี่คือระบบ แล้วก็รูปแบบของการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ที่มีไว้ support ให้กับการทำงาน หรือการทำธุรกิจที่เราเห็นแล้วก็ลงมือทำได้ง่ายๆ มีต้นแบบมีตัวอย่างให้เห็น แล้วก็การลงมือทำเนี่ยทำให้เห็น แล้วก็มีช่องทางในการฝึกฝนไว้ให้เราแบบได้ทำได้อย่างง่ายเลยทีเดียวนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือในการที่อ้อบอกเลยนะคะว่ายังไงก็ตาม เราต้องเรียนรู้และฝึกฝนอยู่เสมอ คุณวันนี้คุณทำรูปแบบในการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์เนี่ย โดยเฉพาะธุรกิจเครือข่ายที่เราทำอยู่ตอนนี้นะคะ เราไม่ต้องเดินทางเลย รูปแบบที่เราทำก็คือไว้ตอบสนองณช่วงเวลาของทุกๆ ในช่วงของมันที่มันเปลี่ยนไปอยู่ตอนนี้ค่ะ ก็คือทำให้ทันสมัยทำให้เหมาะสมกับในยุคสมัยที่การทำธุรกิจบนโลกออนไลน์เนี่ยทำได้ง่าย สะดวกรวดเร็วแล้วก็จับต้องได้จริงนะคะ ของเราที่เราทำไว้ก็เพื่อตรงนี้มีปัจจัยในการที่เราดูดูแลนะคะ สมาชิกทีมงานเนี่ยให้ได้เรียนรู้ในครบทุกรูปแบบจึงมีระบบไว้ให้ ถามว่าทุกวันนี้คนสำเร็จอ่ะเขาชอบไหมคะการประชุมอ่ะ ไม่ชอบหรอกค่ะ ไม่มีใครชอบตัวเองก็ไม่ชอบ ไม่ชอบประชุมบ่อยๆ ไม่ชอบการเดินทาง แต่วันนี้เราเปลี่ยนแปลงจากการที่ต้องเดินทางไป center หรือการเดินทางไปประชุมบ่อยๆ ก็เริ่มก็เข้ามาสู่การประชุมหรือการที่เราเนี่ยค่ะใช้ระบบของออนไลน์เนี่ยให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุด แล้วก็ถูกต้องตามยุคสมัยที่สุด เราไม่ต้องกังวลกับสภาวะปัญหาที่มันเกิดอยู่ตอนนี้ โดยเฉพาะอย่างช่วงนี้นะคะ ที่ทุกคนเผชิญปัญหาของไวรัสโคโรนาเนี่ย ก็ไม่ว่าธุรกิจอะไรก็ตามอื่นๆเนี่ยก็ต้องปรับเปลี่ยนขึ้นมาในการทำบนโลกออนไลน์กัน แต่วันนี้นะคะด้วยทีมของเราเนี่ยทำมาก่อนคนอื่นเขาแล้วล่วงหน้า แปด ปี มันจึงเป็นอะไรที่ ช่วยในการที่เหมือนกับว่าเราเนี่ย เริ่มเติบโตที่จะดูแลซึ่งกันและกันได้อย่างดี แล้วก็มีอะไรที่ชัดเจนที่เราสามารถเหมือนกับว่าเราโตขึ้นทุกวันอะ support กันได้ทุกวันอะเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะในการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์เนี่ย มันต้องมีรูปแบบที่ชัดเจน มีกระบวนการมีสิ่งต่างๆที่เราทำแล้วก็ดูแลและช่วยเหลือกันได้ ครบทุกรูปแบบ และยังไม่พอเราสามารถทำได้ทั่วโลกด้วยนะคะ นี่จึงเป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกว่าอ้อมองเห็นถึงคุณค่าที่เป็นทรัพย์สินวันนี้ ทรัพย์สินที่อ้อมองว่าวันนี้เราสร้างเสร็จ เราก็ปล่อยให้ทุกๆอย่างเนี่ยเขา ดำเนินการของเขาไปเองโดยที่เราเป็นแค่เพียงผู้ยืนดูเฉยๆได้ เรายืนมองทรัพย์สินของเราเติบโตจนถึงวันที่มันสำเร็จจริงๆ เห็นไหมคะ นี่คือการมองที่อ้อมองเห็น จึงเชื่อมั่นแล้วก็ตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทที่จะทำมันอย่างเต็มที่ แล้วก็เรียนรู้ฝึกฝนและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ในทุกๆครั้งนะคะ การประชุมออนไลน์เนี่ยอ้อไม่เคยขาด มันไม่ขัดข้องเรื่องเทคโนโลยีจริงๆเนี่ยไม่เคยขาด อย่างเช่นอาจจะแบบว่า ไปต่างจังหวัดหรือไปนอกสถานที่เนี่ยแบตไม่ได้เน็ตไม่มีจริงๆ จึงไม่ได้เข้าประชุม แต่ทุกครั้งเนี่ยถ้าไม่ติดขัดเรื่องอินเทอร์เน็ตหรือว่าไปนอกสถานที่เนี่ยไม่มีทางที่อ้อจะหยุดการประชุมเลยนี่แหละค่ะถึงบอกว่า เรามองเห็นอะไรในสิ่งที่เราทำคุณค่าที่มองเห็นอ้อมองเห็นยังไงอ้อจึงลงมือทำกับสิ่งนี้อย่างเต็มที่อ้อไม่ได้บอกว่าในการที่อ้อทำวันนี้ทำวันนี้ปุ๊บพรุ่งนี้อ้อสำเร็จอ้อได้เลยแล้วก็เสร็จเลยมันเป็นไปไม่ได้แต่ทุกๆอย่างมันมีการสร้างมันมีการก่อมันมีรูปแบบมันมีพิมพ์เขียว มันต้องค่อยไปตามตาม step โดยเฉพาะตัวอ้อเองเนี่ยไม่มีพื้นฐานในการเรียนรู้เรื่องธุรกิจเครือข่ายมาก่อนเลยแถมยังไม่เคยมีใคร support หรือรวมทั้งเนี่ย มันเป็นอะไรใหม่ๆที่เราเข้ามาเรียนรู้ด้วยซ้ำในทุกๆเรื่อง มันก็ไม่แปลกกับการที่เราจะเรียนรู้และฝึกฝนมันอย่างเต็มที่ แล้วก็เติบโตไปพร้อมกับสมาชิกทีมงานที่เข้ามาร่วมกับเราเนี่ยแหละค่ะจึงเป็นสิ่งที่อ้อมองเห็นว่านี่คือทรัพย์สินที่เราจะเติบโตแล้วก็สร้างไปในอนาคตให้เขาเติบโตมากขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันให้การอยู่ร่วมกันเนี่ยเติบโตไปด้วยกันนั่นคือสิ่งที่ทำได้วันนี้แล้วอ้อมองเห็นวันนี้จริงๆที่อ้อต้องดูแลอย่างดี รวมทั้งวันนี้ในการดูแลทรัพย์สินอ้อได้ประโยชน์จากตรงนี้มากมายเลยทีเดียวเห็นไหมคะเพราะว่าการฝึกฝนและพัฒนาของเรา ในการที่เราเติบโตไปพร้อมๆกับทีมงาน วันนี้ก็เลยมาถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆมองเห็นอะไรในสิ่งที่เพื่อนๆทำอยู่ ถ้าใครที่กำลังอยู่ในธุรกิจเครือข่ายนี้ เพื่อนๆเห็นอะไรในสิ่งที่เพื่อนๆทำมองแบบไหน เพื่อนๆทำธุรกิจอื่น เพื่อนๆเห็นอะไรในสิ่งที่เพื่อนๆทำอยู่ มองแบบไหน นั่นแหละค่ะคือสิ่งสำคัญมากกว่าการแค่ได้ทำหรือลงมือทำเพราะว่าถ้าเราเห็นอะไรในสิ่งนั้น เราจะมุ่งมั่นแล้วก็ทุ่มเทแล้วก็ทำอย่างเต็มที่เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนะคะ ลองถามตัวเองดีๆให้ชัดว่าเราเห็นอะไร คุณเห็นอะไรในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ค่ะ แล้วก็ลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย